มื้อนี้เฮาได้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้อาถรรพ์อยู่บ้านหมู่เจ้ามีบ่แบบนี้ นี่เป็นต้นตะเคียนทอง
นี่แหละเทื่อแรกในชีวิต
เป็นต้นตะเคียนทอง ไม่ใช่ว่าปู่เทพห้วยทับทันพาพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องที่มาด้วยงมงายนะครับ มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับต้นอื่นถามว่าต้นอื่นอ่าเป็นโฮมแบบนี้ได้บ่ได้แต่ว่ามันขลังมันบ่คือกัน ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าต้นปากผีเด้ประตูผีเด้ต้นประตูผีก็ต้องต้นตะเคียนเท่านั้น ตะเคียนทองเท่านั้นมื้อนี้ผ้าผ้าผ้าพี่น้องมักผ้ามักขามมิติ มิติคือคือหยังเดี๋ยวสิให้ฟังคำว่ามิติ นี่สมมติว่าเป็นเมืองมนุษย์ สมมตินะ ฟังนี่ถือว่าเป็นเมืองผี เมืองเทวดา เมืองบังบด เมืองฟ้า เมืองสวรรค์ ส่วนว่าเฮาอยากได้รถเฮาหมุนเฮาเฮาเฮาเขียนรูปรถเลย อยู่ในกระดาษในหยังก็แล้วแต่ ยกขึ้นอธิษฐานขอเลย สอดเข้าไปใช่ปะสอดเข้าไป รับเอา อธิษฐานแล้วก็รับเอา
โอ้จังซั่นก็ต้องอธิษฐานกันทุกคนล่ะครับมื้อนี้
ใช่
อยากได้หยัง
ใครอยากได้บ้าน
ทางนี้ละเขียนมาแล้ว
อธิษฐานเลยอธิษฐานใส่ไม้ก็ได้ สมสมมติว่าเฮาบ่ได้เขียนเนาะสมมติว่าเฮาบ่มีกระดาษ สมมติว่าเฮาบ่มีรูปภาพแม่นบ่หักไม้ซ้ำนี่ก็ได้ สมมุติว่าเป็นรถ สมมุติว่าเป็นบ้าน แล้วก็ สมมุติว่าอยากได้ที่ดิน สมมุติว่าอยากขายที่ดินเข้าใจบ่อยากขายบ้าน อยากมีไร่มีนาก็ให้ก็นาไป สมมุติว่าตัวนี้เป็นนาเลย ผัวหนี สมมติว่าว่าสมมติว่าผัวหนีสมมุตินะ สมมุติหมอนี่เป็นเป็นเป็นผัวเลย สอดเข้าไปแล้วมารับเอาฟังนี่นะ สมมุติว่าจะได้ผัวฝรั่งสมมุติเอาเลยบักนี่แท้มึงเห็นบ่ล่ะครับ สอดเข้าไปเป็นอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ ของที่มันหายนะครับ พี่น้องที่ล่วงลับดับขันไปที่ที่ตกนรกแม่นบ่บอกเลยว่าเพราะแม่บ่ต้องอยู่ดอกเมืองเมืองเมืองนรกมาเมืองใหม่มาเกิดซะแม่เอ้ยว่าซั่นอธิษฐานสอดเข้าไปเลย แล้วดึงออกมาไปเกิดซะแม่เอ้ยเรียบร้อยเลย ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าประตูสู่เมืองสวรรค์เมืองเมืองบางบดเมืองลับแลเด้มันหายากหนึ่งในล้านสิเป็นจังซี่ข่อยอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อข่อยอยากชนะเขา มารับเอา อยากชนะอบตเด้อมารับเอา อยากที่ถูกหวย สิบสองล้านผมก็ยังไม่ทันได้ขออยู่แหม มันหนักมันสูงเกินบ่ผมเลยบ่ทันได้ขอผมขอแต่บ้านขอแต่รถ
เดี๋ยวสิมาขออยู่
ขอแต่เงินแหมอย่างอื่นผมยังไม่ได้ขอนะคุณ ฉะนั้น
เดี๋ยวจะมาขออยู่
ก่อนที่เราจะพาประกอบพิธีผมจะบอกกล่าวเทวดาก่อน และก็ให้พี่น้องขอเอาเด้อ สุดท้ายคุณนาย มาหนีนะมานั่งหนีไหม บ่บ่เปื่อนดอกว่าเนาะ ไหวเนาะ
ยังรองเท้า รองเท้าเอา
เออบ่เป็นหยัง สุดท้าย สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิป ให้เจ้าอธิษฐานเลขตัวนี้นำนำคุณแม่ พาให้พี่น้องรวยนำแน่เด้อพี่น้องที่มามื้อนี้ถ้าไฟบ่บ่ซื้อเสียใจใด หนึ่งเลขที่เฮาได้อยู่พุ่นพี่น้องได้ตัวใดจำได้บ่ จำได้เหลือตัวเบิ่งตัวนี้ว่ามันสิตรงกันบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งว่ามันสิตรงกันบ่
เก้าหนึ่งสี่
แม่นบ่ เออ
ชื่อแม่นเนาะอีแม่
เออจื้อแม่นแห้งเนาะอ้าวพนมมือขึ้นสิพาไหว้แม่นางตะเคียน สาธุสาธุสลาชังทัสเสนังสะพันธุงนรินตังปริตานุภาโวสัทธารัคตุติภริตาวานเมตังสเมตาปทันตาอวิคาตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิลิสิขะระตเตจันทริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหะปตากุเมเคเตภูมาจายันตุเทวาชลทายวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมริวราจนังสาทโวเมสุนันตุสาธุเด้อเทพารักษ์ทั้งหลายผู้ที่ดูแลต้นตะเคียนต้นนี้ และแม่นางตะเคียนที่ดูแลต้นตะเคียนต้นนี้มื้อนี้ข้าพเจ้านำ เอฟ ซี ได้ นำพี่น้องปองป้ายมาขอความสุขความรุ่งเรือง มาขอความหังความมีในต้น ประตูผี ประตูทรัพย์ ขอให้เทพารักษ์ทั้งหลายจงเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์สมบัติมาให้ผู้ที่มาในมื้อนี้วันที่เท่าไรมื้อนี้ที่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันหกสิบแปดเพื่อ พาพี่น้องประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนสาธุ วันนี้เราจะให้ใครขอก่อน หนูจะขออย่างพูดกระซิบเอานะลูกปู่ถอยก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขย่าแล้วก็จะสอด เดี๋ยวปู่จะจะให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูจะขออะไรหนูขอเลยคิดในใจขอเอาสมมติอย่างอย่างที่ปู่บอก แต่บ่มีหยังหางใหม่เอา อธิษฐานเอา ขอให้ได้แล้วท่านต้องกลับมาเลี้ยงเอานะ เพราะว่าต้องมีสัจจะในตัวเองเด้อ ลุกขึ้นเลยลูก รับเอา เอาเก็บไว้ลูก มาไผสิเฮ็ดหยังเฮ็ดมาเขาเฮ็ด แล้วสิให้อีนางเพิ่นเอาตัวเลขให้สิได้สอดเข้าฮู้นั่น อยากได้หยังกระซิบเอาเด้อครับกระซิบเอาค่อยๆแล้วก็ลอดเอาถือไม้ตัวนั้นเก็บไปไว้น้ำเด้ออย่าถิ่มได้
อธิษฐานเขียน
อ่าอธิษฐานเอาใช่ไหม นี่กระดาษกระดาษนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันมีกระดาษเอากระดาษในอำเภอนี่ไปเขียนเอาจะได้บ้านเขียนบ้านเอาจะได้รถเขียนรถเอาอย่างเมื่อนี้ก็เขียนว่าผมอยากหมดหนี้ นะครับ
เขียนเยอะๆ
เออ
เขียนเยอะๆดู เขียนหลายๆอย่าง
อ่าเขียนเลย
เขียนหลายๆอย่างเลย อยากได้หลายอย่าง
ดูรู
ครับเบอร์พับพับพับก็ได้เออ
ดูรูหนูจะเอาเข้าหนึ่ง เอากลัวเขาไม่เห็นก็เอาเป็นรูปอย่างนี้ลงมา ใหญ่ดีเด็ด
เนี่ยเพิ่นตัดให้แล้ว เขียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแบ่งก่อน หลายคน
อำบลกำลังบริการพี่น้องนะครับ ต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้ ปาก ปากประตูผีหนึ่งในล้านนะครับ ไม่ได้เกิดในต้นตะเคียนง่ายๆดิ นะครับ ส่วนมากถ้าเกิดในต้นอื่นก็ต้าอย่าเอาเด้อ ต้นนี้ยังกระสร้างยายาเล่นเลยใส่ประโยชน์บ่ได้นอกจากต้นตะเคียนเท่านั้น
ยืมดังไกลน่ะเอาลูกมาใหญ่โพด เอาแต่ชุบเอาปากกา
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในโลกนะปู่เนาะ
ครั้งแรกในโลกเลยอำพล
ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีต้นตะเคียนที่ไหนที่จะมีรูทะลุแบบนี้
ใช่ต้องมาขอวันเดียวเท่านั้นคือวันพระ ข้างขึ้นก็ได้ ข้างแรมก็ได้ต้อง
วันนี้ก็เป็นวันพระด้วย
เมียน นะครับ
ขออย่างเดียวนะครับ จะขอหลายอย่าง
เออ ขอเลยอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาให้มันแม่นนะครับ
บอกผ่านไปอีกภพภูมิหนึ่ง
อธิษฐานเอาก็ได้ดอก
นะ
ครับ
อธิษฐานมันก็ได้ยิน
แม่นเว้าเว้านี่ฮู้เลยเด้ออีนาง อยากได้หยังเว้าเอาในฮู้เลย ครับ ผมขอตลอดเวลาผมเป็นทุกข์มา ต้นไม้นี่ผมปลูกเองเด้ เป็นต้นตะเคียนนี่
รับเอา
ผมบ่คิดว่าเขาสิเกิดมาแล้วเป็นฮู้จังซี่
รับเอาย่า ย่าย สอดไปแล้วก็รับเอา สอดไปแล้วก็รับเอาเออ
อธิษฐานเอา
รับเอาแล้วก็เก็บไว้
น้ำตัวตรงหมดเลย
สามตัวตรงเลย มีเลขไหมอำพลดูดิตรงตรงนี้เขาเลขอะไรเนี่ย ชัดไหม
อืม ไม่ชัดครับ
บ่ชัดบ่เดี๋ยวค่อยเอากับคุณนายก็ได้
อุ้ยแล้วได้ยังอ่ะ
ได้ได้หยังตา เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา อย่าได้เครื่องข้ามผมอยากเมิดหนีครับ เมิดหนีแล้วผมสิมาปฏิบัติธรรมกับปู่เทพสามมือหามือครับก็ว่า แม่นบ่เออ เว้ากระซิบเอาเด้อค่อยๆ วันพระหนาคนสิแน่นนี่นี่ผมเปิดเป็นครั้งแรกได้นี่
มันพานาที่มาอีก
วันพระหนากับสิบห้าคำอีกได้แปดคำบ่ใครเต็ม
มันถือจะได้จ้ะ บอกไปยังแล้วเดี๋ยวเขาไปหาสำนักก็ได้ นี่เดี๋ยวเขา
ทุกวันพระ แปดคำเด้อเนาะแปดคำ สิบห้าคำแปดคำกับบ่ใครแห้งปานใดแล้วแต่แม่สิบห้าคำนี่คางดับคางคางแรมนี่คางคืนนี่ได้เบิด น่าจะใช้ได้อีกประมาณปีถึงสองปีคงจะปิดใช่ไหมคุณยาย ครับปิดแล้วเป็นต้นไม้อาถรรพ์อีกได้ป่ะนี่ผมก็เช็ดสารมึงนี่ละ ให้ให้เลขมันออกก่อนงวดนี้ละ ผมขอดูขอคู่มือขอญาติโยมมาหา พ่อได้เงิน ห้าบาทสิบบาทพ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน พ่อได้บำรุงเสนาสนะอยู่ตรงนั้น หมดยังบัดนี้ เมื่อสิให้ อ่าคุณนายเพิ่นเขย่าตัวเลขให้แน่
ตังประกาศนะไม่จัด
มาหา
ปากกา
นี่ปากกาเออนั่นได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว ผมเขียนไปหน่อย
อะไร
อยากอย่างเดียวเนี่ย
ไผอยากเหมือนหนีมาเด้อพี่น้องบ้านน้องฮามีไผอยากเหมือนหนีบ่
ข้อปากกานะ
พี่น้องชุมชนตำบลปราสาทเฮานี่เห็นแต่อาจารย์กาพากันเจ้าเป็นบ้าบ่เพิ่นว่าที่นี่
บ้าน บ้านน้องฮางนี่มีผู้เดียวนี่แหละหูกันหมู่
บ่บ้าเด้อหาบ่มีเด้นี่ต้นไม้ต้นนี้ล้านหนึงก็บ่ขายได้นี่ครับ
ดีอยู่บ้าน
เออ
อืมผู้เดียวนี่แหละคนอยู่กันหมู่ แม่นบ่อาจารย์
ฮะ
บ้านน้องฮางมีผู้เดียวแหละหูกันหมู่
มีผู้เดียว
หูกันหมู่
สอดเลยยาย
นี่แหละนี่บ้านบ้านอาจารย์นี่แหละ นี่แหละบ้านอาจารย์นี่
สอดแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี สอดทางทิศตะวันตกเข้าทิศตะวันออกเลยมันไม่มีอีกแล้วต้นไม้ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกทะลุกันเลยน้ำบน
ถ้าหมู่บ่สบายใจอยู่กับไปหาแล้ว
ส่วนมากต้องหันหน้าไปทิศอื่นอีกเป็นต้นไม้อื่นอีกมันบ่คือต้นแบบนี้ดอก
ตัวนี้หันหน้าคือเหมาะเลย
ครับหันหน้าเข้าทิศตะวันออกเลย
หันหน้าเข้าทิศตะวันออก
ครับ และเป็นต้นตะเคียนทองด้วย เออประสบประสบไผประสบผลสำเร็จอย่าลืมมาหาปู่เทพนะเออ ก่อนที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิปิดเฮาสิแก้กรรมเจ้าของบ่ได้ แต่เพิ่นปิดแล้วเฮาสำเร็จแล้วเฮาแก้กรรมเจ้าของบ่ได้เด้แต่บ่ได้มาหาปู่เทพ อยากได้หยังขอขออีหยังแน่เมื่อกี้
ขอในใจเหรอ
ขอในใจเออ
หัวจับสองล้าน
สิบสองล้าน
เออ
โอ้
มันเสียวหลายก็มูแถวเนาะ
เออเอาหลายก็โมเทพกูเทพก็อยากได้เออมามาเข้ามาเห็นเบิดเออ
ขอหกล้านพ่อบ่ขอสิบสองล้านน่ะมันหลายโพด
เอาทั้งพูดล้านก็เป็นที่ได้
ร้อนไหมอากาศ
รถมาเทีย
อากาศดี มื้อนี้อากาศดีได้อาจารย์บ่อหลอดรถเอา
มาตั้งใกล้เว้ยน้องบัวน้องผู้มาเห็นปู่เทพเฮ็ดหยังเนาะแปลกๆนี่ว่าซั่น อำพล channel ก็ขอเหมือนกันนะ ขอความสุขขอความรุ่งเรืองเด้อจงเปิดให้อำพลเนี่ย
ให้เพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
มา เดี๋ยวเพิ่นเขียนอยู่
ปากกาปากกา
มีเวลาไม่มากนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครมีโอกาสเนาะ
ใช่
ได้มาขอได้มา
ขอพรแต่มันลอดช่องประตูผี
ขอพร ใช่เพราะว่าเราต้องลอดไปทางทิศตะวันออกเนาะ
ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่หวังก็จะจะสมหวังทุกประการเลย
ใช่ใช่
โอเค
อย่าลอดไปทางทิศตะวันตกนะ เออ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะมาก็ติดต่อมาทางปู่เทพที่เบอร์เด้อ พระหน้าเนาะ ศูนย์แปดห้า
ครับ
สามแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ติดต่อปู่เทพไว้เลยปู่เทพจะพามาลอดประตูที่นี่นะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับห้ามเข้าก่อนในรับอนุญาตนะครับเพราะว่าที่ที่ตรงนี้เป็นที่ที่อาถรรพ์เด้ เพื่อจะปลูกต้นตะเคียนในให้ให้เป็นน้ำมันตกได้นี่โอ้โหเนี่ยน้ำมันนะเนี่ยทุกต้นเลยเนี่ย
อืม
เสาต้นแค่ต้นท่อแขนนี่ก็มีน้ำมันแล้ว นะครับทุกต้นเลยมีอยู่สามสี่ร้อยต้นนะครับ ครับ เรียบร้อยสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
เหลืออาจารย์ถัง น่าจะประมาณอีกปีหนึ่งกับปีแล้วรุ่นนี้นะ
สำหรับช่องอำพล channel นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ ครับ
เรียบร้อยยังอาจารย์ถัง เสร็จแล้วคุณนายมาขอโชคลาภให้หน่อยสิ คุณนายชื่ออะไรครับนามสกุลอะไร
กัลยาชาตรีค่ะ
กัลยาชาตรีอายุกี่ปีแล้วปีนี้
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อืมเอา ยี่สิบเจ็ดเบิ้งพี่น้องเอ้ยว่าตัวเลข สิได้จังใดขอกับเจ้าแม่เลย โปรดพี่น้องส่องอำพล channel ในเด้ออีหล่าเอ้ย โอเคสามตัวแรกครับ ตัวสอง ตัวสามสอดลงรูนี่เลยครับผมจะรับฝั่งนี้ ตัวแรกครับตัวแรกก่อน ตัวแรกหมายเลข
หนึ่งค่ะ
ตัวแรกหมายเลขหนึ่งครับ ชัดเจนนะอำพล
ครับ
ตัวสองครับ หมายเลขสองครับ
เป็นหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งสองเจ็ด
ครับ หนึ่ง สอง เจ็ด โอเคนะพล
ครับ
หยิบลอตเตอรี่เอาไว้ โอเคฉะนั้นวันนี้เนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องกลับบ้านได้
ซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงเอาจะชอบตัวนั้นหรือจะชอบตัวนี้ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะ นะครับ โอเคนะ
ครับ
ครับพี่น้องทุกท่านลงคลิปได้เลยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ปู่เทพห้วยทับทันนะครับ ที่พามา ชมนะครับตะเคียนทองประตูผี นะครับ ซึ่ง สามารถอธิษฐานแล้วก็เขียนสิ่งที่อยู่ในใจนะครับ แล้วก็สอดผ่านไปทางทิศตะวันออกแล้วก็จะสมหวังนะปู่เนาะ
ผ่านได้เลย แมน
เพราะว่าทำไมปู่ถึงบอกว่าสมหวัง ปู่พยายามอธิษฐาน
ทำมาก่อนแล้ว
เรื่องราวนี้ จนเป็นจริงมามาหลายมาหลายอย่างแล้ว
ใช่
นะครับ แล้วก็ปู่เชื่อว่าทุกคนที่ขอในวันนี้จะประสบความสำเร็จในเร็ววัน
เหมือนผม
ใช่ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี นะครับ ปู่เทพห้วยทับทันนะครับ แล้วก็ปู่ช่องพล channel ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ